ดูละเอียดนะคะ ดูยกกระชับขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้น เห็นไหมคะ อ่ะมองออกไหม นะคะ เห็นไหมเนี่ยนะคะ เพิ่มเติมนะคะอาทาหนึ่งข้างนะคะ หน้ายกไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ดูละเอียดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทาอีกข้างหนึ่ง คือไม่ต้องกลัวหนักกลัวหนาเลย นี่ เห็นไหม คือจะดูละเอียดขึ้นนะคะ ที่ครูทาคือเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ขาวชมพู มีขาวชมพูกับขาวเหลืองนะคะ ขาวทั้งคู่ ถ้าเราใช้แปรงเนี่ยทาได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ อยู่ที่รองพื้นที่คุณทานะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบประสิทธิภาพนะคะ ของเจ้าแป้งนะคะ diamond ว้าวให้ดูนะคะ ได้ อ่ะ นี่นะคะ ประสิทธิภาพการกันน้ำกันเหงื่อ อืม เปียกลงเสื้อผ้ากันเลยทีเดียวนะคะอ่ะโทษลูก นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะซับให้ดูนะคะ นี่นะคะทิชชู่ซับ คุณจะไม่เห็นว่ามีคราบแป้ง อันนี้คือคราบลิปสติกดิฉัน <laughs> อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวแป้งนะคะมีคุณสมบัติที่ทำให้นะคะ เบลอรูขุมขนนะคะ น่าจะดูละเอียดยกกระชับขึ้นนะคะ มีสารบำรุงผิวด้วยนะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยนะคะ ไม่ดูเหี่ยวนะคะ มีการบำรุงกันแดดอย่างดีนะคะ เรียกว่าถ้าทาตัวเดียวเนี่ยก็ทำให้หน้าดูเนียนดู bright ขึ้นนะคะ ดูเนียนดู bright ไม่ drop ระหว่างวันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ เห็นไหมทนเหมาะกับคนผิวเอเชียมากๆเลยค่ะ ใช้ดีสุดๆเลยนะคะ นี่คือ Diamond Wow นะคะ และประสิทธิภาพของเขานอกจากการกันน้ำกันเหงื่อแล้วคุณจะเห็นนะคะว่าหลังจากที่นี่นะคะเราทาไปนี่ เนี่ยรอยนี้เริ่มเบลอนะคะ คุณจะเห็นว่าการกันน้ำของเขาเนี่ย ขนาดนี้เลยขนาดใช้แปรงนะคะ เอาลงไปนะคะ ในน้ำใช้แปรงลงไปนะคะ เมื่อกี้ใช้แปรงลงไปกวนเนื้อแป้งนะคะ แต่ขุยของแป้งนั้นน่ะไม่ได้ติดลงไปนะคะ อยู่ในน้ำเลย คุณจะเห็นว่าไม่มีขุยแป้งเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเราใช้เกรดนะคะ อย่างดีนะคะ เวลาทาออกมาเนี่ยเป็นเนื้อซิลเลยนะคะ ทามาปุ๊บเกาะหน้าแล้วเป็นเหมือนเนื้อไหมนะคะ หน้าคุณจะดูนุ่มนะคะ เป็นเหมือนแบบมีซิลเกาะอยู่ที่หน้านะ ดูแบบหน้าดุดเนียนไหมอ่ะหนึ่งเหมือนเส้นเหมือนไหมนะคะ เห็นไหมนะคะนะคะ ไม่มีขุยของแป้งออกเลยดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ นี่นะคะเลิศเวอร์นะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่นะคะ ต้องบอกว่าทุกคนต้องมีทุกบ้านแล้วล่ะ เอส พี เอฟ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะช่วยกันแดดนะคะ ระดับหนึ่งเลยนะคะ เออ เลิศเนาะ ทาตัวเดียวครบ